เอานะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยก็อยู่กับผมอีกแล้วอเล็กนะครับตอนนี้ผมก็ มาเล่น Minecraft กันนะครับทั้งที่ที่ไม่ได้ลงคลิป นานมากมากเลยนะครับ แล้ววันนี้วันนี้ผมจะมาสร้างบ้าน ประมาณ ผมจะมาสร้างบ้านสามคูณสามบล็อกนะครับ สามยังไงเหรอก็สามแบบนี้สามคูณสามบล็อกนะครับ เว้ยวันนี้ผมขออันนี้ก่อนเดี๋ยวนึงขอเปลี่ยนมุมมองก่อนโอเคมาแล้ว มองดวงอาทิตย์ร้อนจังวูไป วันนี้ผมจะมาสร้างบ้าน ผมไม่ค่อยขนาดเนี้ยเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมานานมาก นี่นี่โอ้ยโอ้ย โอ้ยเบลก็เหลือเจ็ด ต้องรีบๆถ่ายนิดนึง บ้านสำหรับ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างนะรวม อืม อืม โอ้ย มีแท่นปรุงยาด้วยนะครับ ผมก็สามารถเอาอย่างอื่นมาตั้งได้เหมือนกันนะ ก็อย่างเช่น เนี่ย เป็นบ้านที่ สวยงามมาก แถมยังสามคูณสามบล็อกพอดีด้วยนะ Facebook เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ Facebook แบบ หมดแล้วเออไม่ต้องไป Facebook มาแล้ว คลิปนี้อาจจะประมาณไม่เกินห้านาทีไม่เกินสามไม่เกินสาม ไม่เกินสามสี่นาทีนะคลิปนี้สั้นๆนะครับ แต่ยาวเพราะโฆษณานี่แหละ แล้วก็ผิดตลอดนะ ผมวางผิดอ่ะ เพราะผมไม่ได้เล่นเนี่ยมัน มันเล็กเกินอ่ะ ต้องปรับให้มันใหญ่ขึ้น เกียร์มันนี่ โอ้ ก่อนอื่นต้องหยุดอันนี้ก่อน มันหยุดไม่ได้ เฮ้ยต้องทำข้าวใหม่อีกอะ ไป ไม่เป็นไร ล่าไก่มา โอเคโอเคมี โน้ตบ็อกด้วยนะ ห้องที่รวมสรรพสิ่ง เฮ้ยเป็นเหลือห้า ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ รวม โต๊ะ enchant ด้วยนะ บอกเลย มีเยอะ เออ มีอะไรบ้างครับ ผมต้องรีบๆเพราะว่าเบ็ดผมจะหมด ก็มีทุกสิ่ง นี่ต้องมี นี่ มีเพชรด้วย ไว้ประดับตกแต่งนี่เลย เนี่ยครับก็มีสัตว์เกิดมากมายครับ นี่ครับ นี่ครับก็สวยงามอยู่นะครับ ก็คือบ้านสามคูณสามบล็อกครับที่มีทุกสิ่งทุกอย่างรวม ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊าย